โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะ ตอนนี้ครับก็ เป็นรายการ มูลนิธิเพื่อพัฒนากีฬาเปตองโอเพ่นครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็คู่นี้ครับผมเป็นคู่ระหว่างทีม BTU เจอกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับผมนะ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ก็มีพี่พืชครับผมคู่กับพี่เปียกครับสิบตำรวจตรี โกจนาถนะครับสุยะสิกนะครับแล้วก็ร้อยตำรวจตรีณรงค์ศักดิ์การจนะสารนะครับ ส่วน BTU เนี่ยเป็น น้องเจอร์ครับคู่กับน้องโฟลกครับผมนะ ก็น้องโฟลกนี่เป็นแชมป์โลก shooting นะครับในประเภทเยาวชนนะครับ คู่กับน้องเจอร์นะครับผมนะเอาครับระหว่างตอรอเจอกับ BTU ใครจะชนะครับ ก็มาดูมาชมกันเลยครับผม ก็ใครเข้ามาแล้วครับผมฝากกดแชร์คนละหนึ่งแชร์ครับใครยังไม่กดติดตามเพจนี้ ฝากกดติดตามเพจนี้ไว้ด้วยครับผมเรามาดูว่าผมในไม้แรก ในรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะ บัตรเข้ารอบหกสิบหกทีมสุดท้าย เนี่ยพี่เปียกอำนาจเจริญ จบมับ ตึบ
เฮ้ยมันเอาอย่างวะเนี่ย เอากูยังไม่ได้มองเลยเอาใหม่ได้ไหมแบบเนี้ย เอาเลยเหรอ
<laughs> เอา เรามาดูครับผมลูกนี้ฮะ ทางด้านทีมของ BTU เข้าวงมาครับจุ๊บครับตึบ โอ้โหลูกนี้ขึ้นคุมโซนได้ดีครับ เจอครับโรเจอร์ครับนะ ขึ้นคุมโซนได้ดีครับแล้วเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้เรามาดูว่าพี่พืชครับ จากตอรอครับเข้าวงมา โดนรับหนึ่งไปติดรับสอง จุ๊บครับ ปั๊มโอ้โหแล้วติดเลยครับผมใบนี้ ได้สองแต้มในสนามไปครับผม โอ้โหไปได้ดีนะฮะพี่พืชครับผมใบแรกมาก็ซัดโดนไปเลย นะ เรามาดูว่าผมลูกนี้ครับทางด้านทีมของ BTU เข้าวงมา จุ๊บครับ โอ้โหแล้วลูกนี้ดูเหมือนจะต่ำหรือเปล่าฮะ หรือว่าเปลี่ยนครับผมใบนี้ ขับเข้าวงมาครับทางด้านทีมของตอรอ ลูกนี้ครับพี่เปียก จุ๊บวับตึบ โอ้โหขึ้นคอนโซลได้ดีครับผมพี่เปียกแล้วเก็บหนึ่งแต้มในสนามให้กับตอรอไปได้ เอาครับเรามาดูครับผมน้องโฟลครับมือตีของทางด้าน BTU เข้าวงมา นี้จุ๊บวับปึ๊บตามไปครับผมใบนี้ สนามยังเสียอยู่หนึ่งแต้มอยู่ จะซ้ำไปที่สองจุ๊บขึ้นมาแล้วตีสกิดโอ้โหยังเสียอยู่หนึ่งแต้มอยู่ฮะทางด้าน BTU ครับผม โอ้โหเจอกับตรครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กับสวัสดีทุกคนด้วยฮะใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์คนละหนึ่งแชร์ครับผมแต่ยังไม่กดติดตามเพจนี้ฝากกดติดตามเพจนี้ด้วยนะฮะ เข้าวงมาครับพี่โรเจอร์จุ๊บครับตึบ โอ้โหลูกนี้ดอกมาเกือบเปลี่ยนนะฮะ <coughs> เปลี่ยนหรือเปล่าครับ โอ้โหเปลี่ยนด้วยครับผมใบนี้ พี่พืชครับเดินไปที่วงครับผมลูกนี้ตีโดนรับหนึ่ง ตีติดอัพสองครับเข้าวงมา ลูกนี้ครับพี่พืช จะตีโดนหรือเปล่าครับลูกล่าง รอลูกนี้จุก มาแล้วตีโดนครับผมโดนตัวเอง <laughs> โอ้โห น่าจะยังเสียแต้มอยู่ครับผมหนึ่งแต้มในสนาม นะครับแล้วน่าจะซ้ำอีกหนึ่งใบ เข้าวงมาพี่พืช จะตีโดน หนึ่งตีติดรับสองจุก มาแล้วตีสกิดโอ้โหแล้วคราวนี้ติดแก่นเลยฮะ เอาครับลูกนี้จะทำยังไงครับทางด้านสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เดี๋ยวครับเข้ามา ลูกนี้จุกครับตึบ โอ้โหแล้วหลุดโซนเยอะเลยฮะ โอ้โหในสนามนี่เสียอยู่หนึ่งแต้มครับแล้วน้องโฟลกเหลืออีกหนึ่งใบ โฟลกเข้าวงมาครับ ลูกนี้จุกครับตึบ โอ้โหแล้วเก็บสองแต้มในสนามในไม้นี้ไปได้ครับ <coughs> สองหรือสามครับผมเดี๋ยวขอดูก่อนนะไม่มั่นใจ ไม้แรกครับโดนไป สามแต้มเลยครับทางด้านตอรอครับผมโอ้โห โดนไปสามแต้มครับสกอร์เลื่อนเป็นสาม ต่อศูนย์นะ <coughs> ครับเรามาดูครับผมในไม้ต่อไป ไม้เมื่อกี้ผมทางด้านทีม BTU ได้แต้มไม้นี้มีสิทธิ์โยนแก่นเลือกระยะเล่นแล้วก็จะขึ้นมาคุมโซนก่อนนะฮะ เอาครับลูกนี้คุมโซนห่างจากแก่นเนี่ย ประมาณศอกหนึ่งครับผมนะ ครับเรามาดูครับผมทางนั้นตอรอครับ ส่งพี่เปียครับอำนาจเจริญไปขึ้นคุมโซนเหมือนกัน เข้าวงมา วงมาครับจุ๊บมับตึบ ลูกนี้พี่เปียกขึ้นมาคุมโซนได้ดีแล้วเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ เอาครับเรามาดูผมทางด้านทีมของ BTU ครับ กรุงเทพธนบุรีครับส่งมือตีอย่างน้องโฟลกไปตีเลยลูกนี้ตีโดนรับหนึ่ง ติดรับสองจุ๊บ มาแล้วตีโอ้โหผิดลายไปฮะน้องโฟลก เอาครับเราจะตีซ้ำอีกหนึ่งใบครับ เข้าวงมา ลูกนี้ น้องโฟลกจุ๊บ มาแล้วตีผิดอีกแล้วครับผมสองใบติดเลย โอ้โห เอาครับตอนนี้ฮะตอรอค่อนข้างได้เปรียบนิดหน่อยฮะ เอาครับลูกนี้จะทำยังไงครับพี่โรเจอร์มือขึ้นของทีม BTU เข้าวงมาจุ๊บมับตึบโอ้โหเล่นแรงเลยฮะ ลูกนี้กะแท็กแบบสลับสีเลยแต่ลูกนี้โดนเหลี่ยมไม่ดีนะครับ ฉีกออกข้างไปหลง สนามตอนนี้เนี่ยยังเสียอยู่หนึ่งแต้มอยู่ครับให้กับตร สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เรามาดูครับผมลูกนี้ครับ เจอครับจุ๊บขึ้นมาตึบ โอ้โห ขึ้นคุมโซนได้ดีเลยทีเดียวครับผม แล้วเก็บหนึ่งแต้มในสนามให้กับทีม BTU ไปได้ เรามาดูครับผมตอรอลูกนี้ครับส่งพี่พืชมือตีไปตีฮะตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองครับพี่พืช ชุมพร เข้าวงมา ลูกนี้จุ๊บ มาแล้วตีติดหรือเปล่าครับผมโอ้โหตีติดด้วยฮะ แล้วน่าจะได้สองแต้มในสนามไปครับผมพี่พืชชุมพร ดึบ ติดแบบว่า นะ น้องโฟลลูกนี้เข้าวงมาครับ จุ๊บมับ ตึบ โอ้โหยังไม่เปลี่ยนฮะน่าจะต่ำอยู่แล้วมันฉีกออกข้าง นะ น่าจะได้หนึ่งหรือสองแล้วครับ ดูดูก่อนครับว่าไง เอาครับพี่เปียกครับจะขึ้นมาเก็บแต้มครับ ตอนนี้น่าจะได้สองแล้วครับจบครับตึบลูกนี้ขึ้นมาเก็บแต้มที่สามได้ด้วยฮะ เอาครับโอ้โหแล้วในมือนี่เหลืออีกสามใบขึ้นหมดได้หกแต้ม โอ้โห เปียกครับเข้าวงมา จบครับตึบ โอ้โหหลุดครับโอ้โหจากหกเหลือห้าแล้วครับถ้าขึ้นได้หมดนะ หนึ่งสองน่าจะสามครับตอนนี้ในสนาม เอาครับลูกนี้พี่พืช จะขึ้นมาเก็บแต้มที่สี่ได้หรือเปล่าเข้าวงมา จบครับตึบลูกนี้พี่พืชขึ้นคุมโซนได้ดีฮะน่าจะได้สี่แต้มในสนามครับผมลูกนี้ พี่เปียกบอกว่าให้เล่นลูกเดิมมาเลยนะ ครับเรามาดูครับผมลูกนี้พี่พืชเข้าวงมา จะเก็บแต้มที่สี่ครับจบครับจะจะเก็บแต้มที่ห้าได้หรือเปล่าครับตามครับผมหนึ่งสองสามสี่แต้มในสนาม ถ้าผมมองครับสี่แต้มในสนามครับผม อ่าสี่แต้มในสนามครับตอนนี้สกอร์เลื่อนเป็น สี่ต่อสามโอ้โหเอาคืนคนละทีฮะ หมายแรกเนี่ย BTU กดไปสามครับหมายที่สองตรเอาคืนครับอีกสี่ ข้างไม่ได้ครับฝ่ายตรงข้ามสามารถจับแก่นวางในระยะที่ตนเองเนี่ยจะเล่นเลย <coughs> เอาครับเรามาดูครับผมในไม้ต่อไป ไม้เมื่อกี้ครับผมทางด้านทีมของตรได้แต้มไม้นี้มีสิทธิ์โยนแก่นเลือกระยะเล่น แล้วก็จะขึ้นมาคุมโซนก่อนครับ ลูกนี้พี่เปียกเข้าวงมา จบมับ ตึบ โอ้โหใบนี้พี่เปียกขึ้นคุมโซนได้ดีครับผม โอ้โหน้องโฟลกผิดสองใบติดๆเลยนะฮะ โอ้น้องโฟลกนี่ยังหาลูกตีไม่เจอเลยนะตอนนี้ เซ็นผ้านะ ผ้าเดี๋ยวเราจะมาลองตรงนี้หน่อยว่าเรียกเลย โอ้ผ้าใหญ่นิดนึงครับมีมีกระเป๋าพี่ปอนก็ได้ไม่เป็นไร พี่การมีผ้าป่ะขอผ้าหน่อยดิ กระเป๋าพี่ก็ได้มาลองตรงนี้หน่อย มีอะไรมีอะไรมาลองได้ป่ะ อ๋อไม่เป็นไรเจอแล้ว ไม่ต้องนะไม่ต้องนะ ฮะไม่เป็นไรพี่ได้ละ เอาเรามาดูผมลูกนี้ครับทางด้านทีมของ BTU ครับจะขึ้นมาคุมโซนอีกหนึ่งใบจบขึ้นมา โอ้โหแล้วลูกนี้เนี่ย ฉีกออกข้างไปครับในสนามยังเสียอยู่หนึ่งแต้มอยู่ โอ้โหการผิดพลาดค่อนข้างเยอะครับ โรเจอร์ครับใบสุดท้ายลูกนี้จะอยู่ตรงไหน จะขึ้นไปคุมโซนอยู่ตรงไหนครับ เข้าวงมา ลูกนี้ครับ จุกขึ้นมาจุก โอ้โหแล้วหลุดยาวเลยฮะ เอาครับเรามาดูผมน้องโฟลกลูกนี้จะทำยังไงครับ เข้าวงมา ลูกนี้จุกขึ้นมา ตึบ ต่ำเยอะฮะโซนเปิดเยอะมากตอนนี้ โอกาสเก็บหกแต้มมีค่อนข้างสูงสำหรับทางด้านสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พี่พยัคฆ์ครับเข้าวงมา ลูกนี้จกมับ ตึบโอ้โห นุ่มนิ่มเลยฮะ ในสองแต้มในสนามแล้วครับตอนนี้ทางด้านตอหล่อ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ งับไอ้เปียกอำนาจเจริญเข้าวงมา จุกมับ ตึบ โอ้โหหลุด โอ้โหลูกนี้ไม่น่าเล่นใส่เยอะนะครับ แต่อย่างว่าครับผมพื้นสนามค่อนข้างแข็งมากเลย นะ ก็ต้อง control ให้ดีครับผม เอาครับพี่พืชครับผมเข้าวงมา โอกาสเก็บห้าแต้มได้นะครับ ต้องขึ้นได้ดีๆจบขึ้นมา ตึบ โอ้โหลูกนี้เดินหรือเปล่าฮะ ได้สามยัง โอ้โห เอาครับลูกนี้พี่พืชจะต้องขึ้นมา แท็กช่วยฮะ เข้าวงมาครับ จะตีครับลูกนี้ พืช จุก มาแล้วตีโดนครับผมโอ้โหได้สามหรือเปล่าฮะ สามหรือยังฮะโอ้โหตีโดนรับสี่ครับตีติดรับห้าลูกนี้ ลูกทางด้าน ถ้ามองจากหน้าจอนี่ขวามือฮะ เข้าวงมาครับลูกนี้พี่พืช ลูกนี้ตีโดนสี่ ตีติดรับห้าโอ้โหสกูแบ็คถอยโคตรไกล กี่แต้มครับห้าแต้มในสนาม โอ้โห slow motion ดูเหมือนจะไม่ทันนะ <coughs> โอ้โหตีติดไปครับไปเมื่อกี้ ได้ห้าแต้มในสนามเลย เรามาดูครับผมพี่เปียกโยนแก่นขึ้นมาครับ นี่ หมายต่อไปครับสกอร์ตอนนี้เลื่อนเป็นเก้า ต่อสามโอ้โหทีมของ BTU นี่ต้อง รีบ รีบอ่าเขาเรียกว่ารีบปรับสภาพตัวเองให้ได้นะครับ ลูกนี้ครับพี่เปียกเข้าวงมา จุกมับตึบ โอ้โหใบนี้ขึ้นคุมโซนดีมากครับ เอาครับน้องโฟลครับมือตีของทางด้าน BTU เข้าวงมา โอ้อย่างนี้ จุกมับปับตีสะกิดอีกแล้วฮะน้องโฟล ในสนามนี่ยังเสียอยู่หนึ่งแต้มอยู่ครับ เข้ามาซ้ำจุกมับปับใบที่สองโดนเต็มใบฮะ แต่ยังไม่ออกครับผมลูกของตอรอ เอาครับเรามาดูครับพี่เปียกอำนาจเจริญจะขึ้นคุมโซนให้กับตอรออยู่ตรงไหนครับลูกนี้เข้าวงมา ลูกนี้จุกขึ้นมาตึบ โอ้โหลูกนี้ขึ้นคุมโซนได้ดีเลยทีเดียวฮะ เอาครับน้องโฟลครับจะตีต่อหรือเปล่าฮะ เสียแต้มเยอะ ทุกไม้เลยนะฮะ ทางด้านทีมของ BTU เอาครับลงมาดูครับผมลูกนี้ จบครับตึบ โอ้โหลูกนี้ขึ้นมาเปลี่ยนฮะ <coughs> เอาครับเรามาดูครับผมพี่พืชครับตีโดนรับหนึ่ง ตีติดรับสองเข้าวงมา ลูกนี้ จกขึ้นมาแล้วตีออกขวามือนิดนึงครับผมใบนี้ จะซ้ำอีกหนึ่งใบครับพี่พืชชุมพร เข้าวงมา ลูกนี้จุกขึ้นจึบแล้วผิดสองใบติดฮะ โอ้โห ผิดสองใบติดเลยครับตอนนี้ พี่ปอน พี่ปอน จะให้รีเน็ตใหม่รีเน็ตมันสวิงมาก
ครับในประเภทคู่หญิงนะครับเราได้ทำการจับสลากแบ่งสายการแข่งขันให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สนามที่เก้าครับทีมตชดสองพบ บี ยู สอง สนามที่สิบ
เอาครับพี่เปียกลูกนี้เข้าวงมาครับ
พบความเจริญหนึ่ง สนามที่สิบเอ็ด บี ดับเบิลยู สามพบสิงโตภูเขาสอง สนามที่สิบสอง
นี้ จบครับ
สี่พบตชด
เน็ตมันสวิงมากเลยพี่เดี๋ยวรีเน็ตใหม่เน็ต
ปอนเน็ตโลไปก่อนพี่พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเน็ตเน็ตเจ้ายังไม่มา
เพราะมันใช้เยอะไงมัน
สักครู่สักครู่อย่าเพิ่งปิดนะ
สนามที่สิบห้าบี
ใช้ไม่
ที ยู สองพบตชดหนึ่งสนามที่สิบหกกองทัพอากาศพบตชดห้าให้นักกีฬานะครับไปประจำที่สนามได้เลยนะครับ
มาแล้ว
อ่ะลองดู ที่เจ็ด ขอปิดเน็ตเน็ตปิงแป๊บ
พี่ปอนไปไปไปอยู่
วันทุกปี
ขอโทษนะครับตอนนี้เน็ตมันมีปัญหานิดนึง
แปดสิบ ยี่ของอัพโหลดสปริง สปริงน้อยก็ไม่มีปัญหา
ตอนนี้เก้าต่อสี่นะ สักครู่นะครับ เปลี่ยนสัญญาณเน็ตแป๊บนึง โอเคครับโอ้โหกว่าจะ เรียบเรียงใหม่ได้ นะขอโทษทุกคนด้วยนะ สัญญาณเน็ตมันมีปัญหานิดหน่อย โอเคครับโอเคละนะ เสียงภาพเป็นไงครับภาพเสียงชัดไหม ทุกคน
ครับขอให้นักกีฬาประเภทคู่หญิงนะครับหยุดทำการฝึกซ้อมนะครับ แล้วนำวงกลมไปวางไว้หน้าป้ายสกอร์บอร์ดแล้วไปยืนอยู่ที่หน้าป้ายสกอร์บอร์ดทั้งสองทีมเลยนะครับ
ลูกนี้เข้ามุมแล้ว ตึบ ตีลูกนี้ไปแล้วโดนลูกเปลี่ยนหรือเปล่าครับผมน่าจะเปลี่ยนเนาะ ใบนี้เหมือนจะตีแก่นนะครับ ไปโดนลูกเข้าครับ ขอพี่เปียกอำนาจเจริญเข้าวงมา
ประเภทคู่หญิงทั้งสองทีมนะครับไปยืนด้านหน้า
นี่ครับจบครับตึบ โอ้โหขึ้นมาใบนี้แล้วเปลี่ยนด้วยฮะ เอาครับ BTU ครับผมอยู่ที่โรเจอร์ครับใบสุดท้ายลูกนี้ เข้าวงมา ตึบ โอ้โห ยาวเลยฮะ เอาครับสกอร์ real time ด้วยนะตอนนี้คือ สิบนะครับต้องการอีกสามแต้ม มีอะไรหนึ่งใบครับพี่เปียก เข้าวงมา จบมาตึบ โอ้โหเอาครับได้สองแต้มเลยครับต้องการอีกสองใบครับผมเพื่อปิดเกม
ครับในลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการแข่งขันในประเภทคู่หญิงรอบที่สามนะครับ
เข้าวงมาครับ
ขอให้นักกีฬา
จบมับตึบ
ประเภทคู่หญิงทุกท่านที่อยู่
โอ้โหต้องการอีกหนึ่งครับ
ได้ครับ
พืช จบมับตึบ ลูกนี้เรียบร้อยเลยครับผมโอ้โหจบเลยฮะ แม่ไลฟ์ครั้งนี้มีอุปสรรคนิดหน่อยครับสัญญาณอินเทอร์เน็ต ไม่โอเคเท่าไหร่นะ ไม่เป็นไรครับสิบสามต่อสี่ฮะ เดี๋ยวเรารอดูในคู่ต่อไปเดี๋ยวผมว่ารีสัญญาณเน็ตแป๊บหนึ่งนะ พักเครื่องแป๊บหนึ่ง